โอเคนะครับก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กันอีกแล้วนะครับในช่อง Pew X1 นะครับทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมา สอนนะครับสอนรี ID นะครับสำหรับระบบ Android นะครับนะก็ ครับก็คือคลิปนี้ก็มีน้องคนหนึ่งนะครับ ก็ถามมานะครับ ผมก็ทำให้นะครับนะ ก็สำหรับการรี ID นั่นก็คือไม่ต้องมาโหลดไฟล์นะครับในหน้านี้นั่นเองนะครับนะทุกคนนะ ก็คือเรากดทำเสร็จปุ๊บทุกขั้นตอนนะครับ มันก็จะเข้าไปหน้า ฝึกซ้อมให้เราเลยนะครับนะที่เหลือเราก็กดข้ามแล้วก็สามารถ เข้ารหัสเราได้เลยนะครับ เราไม่ต้องโหลดไฟล์นะครับนะ เดี๋ยวจะมีวิธีการอย่างไรนะครับ เราไปดูกันเลยนะครับนะทุกคนนะ
มาครับทุกคนนะครับ ก็เมื่อ ประมาณ 4-5 เดือนที่แล้วนะครับ ก็ช่องอื่นก็ได้ทำคลิปไปนะครับ ก็คือสอนรี ID นะครับ ด้วยแอปตัวนี้นั่นเองนะครับนะ นะครับนะ แต่ว่าแอปตัวนี้นะครับ ก็คือบางเครื่องมันมีปัญหานะครับ เหมือนของผมนี่แหละนะครับนะ ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปดูปัญหากันก่อนเลยนะครับนะ ทุกคนกดเข้ามานะครับนะ อนุญาตไปผมเพิ่งโหลดนะครับนะ กับเรากดอนุญาตไปครับทุกคนนี่ทุกคนเรากดมาเข้าหน้านี้อันที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือบางเครื่องนะครับ อาจจะทำได้นะครับ แต่บางเครื่องอาจจะทำไม่ได้นะครับนะเหมือนของผมนะครับที่ทำไม่ได้นะครับนะ มาทุกคนนี่ปัดนะครับ ปัดฝานะครับนะ แล้วก็เลือกนะครับ Android นะครับ Data นะครับนี่นะครับ นี่ก็คือแอปของเรานะครับ ให้กดค้างที่แอปนะครับนะแล้วกดเปลี่ยนชื่อ นี่นะทุกคน มันติดปัญหา ตรงนี้นั่นเองนะครับนะก็คือมันบอกว่า ให้สมัครการอนุญาตนะครับ โปรด แท็บปุ่มนะครับ ใช้โฟลเดอร์นี้นะครับ เพื่อให้สิทธิ์ในการดำเนินการของแอปนี้นะครับนะแต่ผมกดไปปุ๊บนะครับนะ นี่นะทุกคน มันไม่มีไฟล์นะครับนะครับที่ Data ตรงนี้นะครับ ก็เลยผมน่ะ เข้าไปดูวิธีแก้เลยนะครับ ก็คือมันทำไม่ได้นะครับ บางคนนะอาจจะเป็นแบบนี้นะครับนะทุกคนนะก็คือ เราไม่ต้องใช้แอปนี้ก็ได้นะครับ ผมมีอีกแอปหนึ่งนะครับนะก็เรากดออกจาก คือถ้าใครใช้แล้วก็กดลบแอปไปเลยนะครับ ก็ให้มาโหลดแอปตัวนี้นะครับนี่ครับทุกคน ไฟล์ตัวนี้นะครับนี่ตัวนี้ทุกคน กดเข้าไปครับทุกคน นะครับ เรากดเข้ามาแล้วนะครับ ก็ทำเหมือนเดิมเลยนะครับนะ ที่Android ทุกคน Data ฮะทุกคนนี่นะทุกคน ไฟล์นี้นะครับไฟล์ One Piece Bounty Rush นะครับเรากดไปครับทุกคน แล้วกดที่ จุด3จุดด้านบนนะครับ มาทุกคนแล้วก็ เปลี่ยนชื่อทุกคนนี่นะทุกคนอันนี้เราเปลี่ยนได้นะครับ แล้วก็เราใส่ตัวอะไรไปก็ได้ ผมใส่ต่อไปแล้วกันนะครับนะ กดนี่นะทุกคนมันสามารถเปลี่ยนได้นะครับนะ คือเราไม่ต้องไปอนุญาตเลยนะครับนะแล้วเรากดออกจากแอปอะ แล้วเราก็มาที่แอป One Piece Bounty Rush นะครับนะแล้วเรากดค้างครับทุกคน กดที่ข้อมูลแอปครับ แล้วกด ทุกคนที่เก็บข้อมูลและแคชนะครับนะแล้วกดมาในนี้ครับทุกคน แล้วกดไป ล้าง ที่เก็บข้อมูลนะครับนะหรือล้างแคชนะครับกดไปทุกคน นี่นะทุกคน พอเรากดล้างเสร็จปุ๊บนะครับนะให้เรากดออกอะแล้วกดไปที่ไฟล์เดิมนะครับ ให้เรากดไปที่เดิมครับทุกคนกดค้าง ที่ไฟล์เดิมนะครับแล้วกดที่จุด3จุดเหมือนเดิมทุกคน ทุกคนเราก็ เปลี่ยนชื่อกลับครับ ลบ นะครับลบออกเลยแล้วก็กดตกลงไปครับทุกคนไฟล์เราก็จะได้กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับนะทุกคนนะ เดี๋ยวเราเข้าเกมกันเลยนะครับนะเรากดเข้าเกมได้เลยนะครับ
มาทุกคน
นะครับก็ถ้าใครมีรหัสนะก็ใส่รหัสได้เลยนะครับผมก็มีรหัสอยู่แล้วนะครับ
ワンピースbounty rush。
ไปทุกคนของผมเนี่ยล็อกอินด้วยGoogle นะครับนะ เรากดโอเคไว้ทุกคน นะครับนะ
ワンピース
เรากดอีกครั้งนะทุกคน
bounty rush。
ทุกคนนี่ทุกคนเราไม่ต้องดาวน์โหลด ไฟล์เลยนะครับนะเนี่ยทุกคน นะครับ นี่ทุกคนเราสามารถเข้า ID ได้เลยนะครับ นะครับนะ ประมาณนี้ทุกคน นะครับถ้าใคร ดูแล้วงงตรงไหนนะครับสามารถสอบถามได้เลยนะครับนะ ก็ใครมีรหัสก็สามารถเข้าได้เลยนะครับเราไม่ต้องโหลดไฟล์เลยนะครับ แล้วก็ไม่ต้องแบบฝึกหัดเลยนะครับนะทุกคนนะ ครับเขาน่าจะแก้ทำระบบใหม่แล้วด้วยนะครับเนาะ เดี๋ยวทุกคนเราไม่ต้องนี่นะทุกคน ใครที่มีปัญหาที่แบบว่าเน็ตเราช้าทุกคนเอาวิธีนี้ไปใช้กันได้นะครับนะทุกคนนะ นะครับนะของผมนี่เหมือนกันนะครับก็คือเน็ตช้านะครับนะ ก็เลยผมนะครับใช้วิธีนี้นะครับนะทุกคน นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับเนาะ ถ้าอยากให้พี่มาสอนอะไรแล้วก็นะครับสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับนะ ในครั้งต่อๆไปนะครับถ้าผมรู้หรือ ผมมีข้อมูลนะครับเดี๋ยวผมจะมาบอก แน่นอนนะครับนะทุกคนนะ ก็นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับนะ นะครับนะทุกคนนะโอเคทุกคน สวัสดีครับ